หลักการคำสอนนะครับ
อืม
คำสอนหลักของศาสนา Dataism ก็คือว่า จักรวาลเอกภพของเราเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยการไหลของ Data
อืม
นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเอกภพเนี่ยพูดถึงเอกภพก็หมายถึงทั้งหมดนะครับรวมถึงโลกรวมถึงตัวเรารวมถึงอะตอมที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นะ
ครับ อืม
ทุกอย่างมันอยู่ในสภาพของ Data
คือสิ่งที่มันปรากฏอยู่มันเป็นอยู่มันถือเป็น
ยกตัวอย่าง
Data ได้ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ อย่างเช่น โครโมโซมในมนุษย์ DNA ในมนุษย์อะไรพวกนี้มันคือ Data รวบรวมมาเก็บบันทึกลงไปใน สื่ออะไรต่างๆได้การรวบรวมมีการทำกันแล้วนะครับ
อืมครับ
ไอ้ความคิดอันนี้ดูอาจจะสุดโต่งเกินไปหน่อยที่ว่ามองทุกอย่างเป็น Data หมดแต่ว่าแนวคิดอันนี้ได้รับการยอมรับอย่างดีในแวดวงวิทยาศาสตร์
อืม
สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันสามารถนำเอาไปใช้อธิบายปรากฏการณ์หลายๆอย่างได้
อืม
ไอ้เรื่อง ความคิดแนวเนี้ยว่า Data คือทุกสิ่งทุกอย่าง เอกภพประกอบด้วย Data เนี่ยมันเกิดมาจาก แนวคิดหลัก2อันนะครับอันแรกก็คือเรื่องนี้ The Origin of Species เป็นหนังสือของชาลส์ดาร์วินเขียนไว้เมื่อศตวรรษที่ 19 ทำให้เราเข้าใจความเป็นมาของชีวิตว่ามันเกิดจากเซลล์เดียวแล้วก็
อืมครับ
มีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบต่างๆทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็คือเขียนเอาไว้เมื่อ150ปีก่อน เขาบอกว่าคือแนวคิดของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า organism หรือว่า องคาพยพต่างๆเนี่ย ทางด้านชีวภาคเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คืออัลกอริทึมนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของเซลล์การเคลื่อนที่ของไวรัสหรืออะไรเงี้ยนะ มันก็มีอัลกอริทึมของมันอยู่ หรือว่าการ เป็นมนุษย์การเป็นมนุษย์สมัยโบราณล่าสัตว์จับตัวอะไรวิ่งหนีเสืออะไรพวกนี้มันมีอัลกอริทึมในการ ทำงานซึ่งเป็นธรรมชาติ
ครับ
อีกแนวคิดหนึ่งที่เป็นหลักสำคัญของเรื่อง Dataism ก็คือว่าเรื่องนี้ครับ
ครับ
คอมพิวเตอร์
อืม
เมื่อ 80 ปีก่อนเนี่ยนะครับ อลัน ทูริงเนี่ย เขาได้ สร้างไอเดียของเรื่อง การคำนวณหรือว่าอัลกอริทึมหรือว่าคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ขึ้นมา ความจริง แนวคิดเรื่องคอมพิวเตอร์นี้มันมีย้อนหลังเป็นสมัยก่อนนั้นนานนะสมัยแบบเบจอะไรพวกนั้นนะแต่เราไม่พูดเราพูดถึงเรื่องสมัยใหม่
ครับ
แล้วก็ถือว่าทูริงก็เป็นบิดาของ แนวคิด คอมพิวเตอร์สมัยใหม่ นั่นคือการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มา สร้างอัลกอริทึม มาทำงานโดย ตามอัลกอริทึมได้ อันนี้ถ้าหากว่าเราจับสองเรื่องนี้มารวมกันเนี่ย หมายถึงว่าผู้ที่มีแนวคิดด้านศาสนาข้อมูลหรือว่า Dataism เนี่ยเขาเอาสองเรื่องนี้มาผสมกัน คือเรื่อง biochemical หรือว่า เคมีทางด้านชีวเคมีเนี่ยนะมาผสมกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อัลกอริทึม ก็คืออิเล็กทรอนิกส์
อืม
อัลกอริทึมคือคอมพิวเตอร์นั่นนะครับ
ครับ กับอาชีวะ
พวก Dataism
อืม
หรือว่านัก หรือว่า ข้อมูลมามกะเนี่ยเขา ชี้ว่าสองเรื่องนี้ความจริงแล้วเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน
อืม
เมื่อสองเรื่องเนี่ย ชีวเคมีกับ คอมพิวเตอร์อัลกอริทึมเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ย มันหลอมรวมกันได้เขาก็ทำลาย เส้นที่แบ่งหรือว่ากำแพงที่แบ่งระหว่างสัตว์กับเครื่องจักร
<chuckles> ครับ ครับ อะฟังต่อ <chuckles>
แล้วก็ เขาชี้เห็นว่า ดูจากแนวโน้มของการพัฒนาของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพของอัลกอริทึมเนี่ยมันจะพัฒนา ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะพัฒนาไปสูงกว่าอัลกอริทึมที่เกิดจากชีวเคมี
อืมครับ
ในที่สุด
ครับ
แนวความคิดอันนี้นะครับ ทำให้เกิดเทคโนโลยีที่มัน เป็น ground breaking ก็คือว่าเป็นแบบสั่นสะเทือนวงการ เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในทางด้าน การเมือง ธุรกิจ หรือว่าการ วิเคราะห์ ผู้บริโภคอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ผู้ที่นำเทคโนโลยีหรือว่าแนวคิดที่ไปใช้เนี่ยก็จะ มีเครื่องมือใหม่ที่มีทรงพลังขึ้นในการที่จะวิเคราะห์สิ่งต่างๆ สิ่งที่ได้มาเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีที่จะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะอธิบายถึงเรื่องปรากฏการณ์ทางสังคม อธิบายเรื่องสิ่งมีชีวิตอธิบายเรื่องคอมพิวเตอร์อธิบายเรื่องดินฟ้าอากาศอธิบายเรื่อง ฟิสิกส์อธิบายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ทฤษฎีคนละแบบอธิบาย แต่ว่า นักข้อมูลนิยมหรือนักศาสนาข้อมูลเนี่ยมองว่า เราจะสามารถสร้างทฤษฎีที่มันหลอมรวมทั้งหมดได้แค่งานของฮอว์กินนะครับ ฮอว์กินก่อนตายก็ทำเรื่องนี้อยู่ก็คือแต่ว่าเขา
ครับ
มุ่งทางด้านฟิสิกส์นะ
ครับ
มุ่งทางด้านการอธิบายสิ่งที่ใหญ่มากขนาดเอกภพกับสิ่งที่เล็กมากในระดับควอนตัม ซึ่งเดิมจะต้องใช้สองเรื่องสองทฤษฎี
อืม อืม
ทางฟิสิกส์แยกกันฮอว์กินพยายามที่จะรวมให้เป็นเรื่องเดียวกัน
อืม ใช่เขาทำอะไรนะ Theory of Everything ใช่ไหมหรืออะไรนะ
ใช่
อะไรประมาณนั้น
Theory of Everything
ครับ
หรือที่เรียกว่า นั่นแหละครับ String Theory หรืออะไรก็ตามนะ
คือผมว่าทุกคนมันจะมีความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจว่ามันต้องมีอะไรที่เป็นอย่างนั้นคือมันต้องมีกฎหนึ่งกฎที่แบบหรือว่าอะไรอะไรบางอย่างที่อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างได้เนาะ แล้วก็พยายามจะหากันตลอดเวลาในยุคสมัยของมนุษยชาติเรา
ใช่ครับ
เออเหรออ่ะแล้วทีนี้ยังไงฮะ unify ได้ไหม
นักศาสนา ข้อมูลเนี่ยเขามองว่าเขา unify และพวกนี้ได้แล้วก็วงการวิทยาศาสตร์ต่างๆก็นำไปใช้ไม่ว่าจะเป็น เรื่องยกตัวอย่างเช่นเรื่อง literature วรรณคดีนะครับ
ฮะ
เรื่องเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ดนตรีหรือว่า musicology หรือว่า เศรษฐศาสตร์หรือว่าชีวะอะไรพวกนี้ ใช้หลักการนี้อธิบายได้ว่าทุกอย่างมันจริงๆแล้วเป็นแค่อัลกอริทึม
อืม